Ring, making spirits bright.
Merry Christmas
To ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells,
Jingle bell, jingle all the way.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Merry Christmas to everyone.
Now the ground is white, go it while you're young. Take the girls tonight, sing a sleighing song.
ไม่ได้ไลฟ์2 วันคิดถึงทุกคนค่ะ <laughs> พี่ยาย่ามาแล้ว วันนี้เป็นวันคริสต์มาสขอให้ทุกคนมีความสุขกับครอบครัวนะคะ Jingle bell, jingle all the way.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Hey,
Jingle bells, jingle bells, jingle
all the way.
Oh, what fun it is to
Merry Christmas โฮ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  โอเค โอเคค่ะทุกคนค่ะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ได้มาไลฟ์2 วันแล้วค่ะ คิดถึงนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆในวันคริสต์มาสนะคะ โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันคริสต์มาสนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข พี่ยาย่าก็มา Merry Christmas กับทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ เริ่มต้นสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> พี่ยาย่าก็มีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะทุกคน มีเทคนิคดีๆมาฝากให้นะคะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ พี่ยาย่ามีสิ่งดีๆมาฝากจากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ 5 วิธีนะคะ สร้างความสุขต้อนรับปีใหม่ค่ะทุกคนค่ะนะคะ ปีใหม่ก็จะมาแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันคริสต์มาสนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แต่เรามีเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่จะมาฝากให้เรามีความสุขวันนี้พี่ยาย่ามาอวยพรแล้วก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆค่ะ จะปีใหม่แล้วอะไรอะไรที่มันแย่หรือที่มันไม่ดีเราก็ปล่อยมันไปค่ะเพื่อต้อนรับปีใหม่ปล่อยสิ่งไม่ดีออกไปจากปีเก่านะคะแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ที่มันกำลังจะผ่านมานะคะชีวิตเรานะคะต้องเดินหน้าต่อไปค่ะทุกคนค่ะนะคะสิ่งไหนไม่ดีเราก็ปล่อยมันทิ้งนะคะ5เทคนิคนะคะที่เราจะสร้างความสุขง่ายๆเลยนะคะ วิธีแรกเลยก็คือยิ้มทักทายค่ะทุกคนค่ะการยิ้ม เป็นการที่แสดงถึงความอบอุ่นความจริงใจนะคะเป็นการทักทายที่ง่ายมากนะคะไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยด้วยการยิ้มเมื่อไหร่ที่เราส่งยิ้มออกไปนะคะเราก็จะได้ยิ้มกลับแน่นอนและเราก็จะมีความสุขนะคะมันเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีนะคะเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีให้กับคนที่เห็นนะคะเมื่อไหร่ที่เรายิ้มโลกนี้มันก็จะสดใสค่ะทุกคนคะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกยิ้มบ่อยๆนะคะส่งยิ้มให้คนอื่นบ่อยๆนะคะและเราก็จะได้รับมิตรภาพที่ดีค่ะทุกคนค่ะนะคะและเทคนิคที่2ในการที่จะสร้างความสุขง่ายๆให้กับตัวเรานะคะก็คือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอค่ะทุกคนค่ะ เราต้องเป็นนักพัฒนานะคะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอเปิดประสบการณ์รับสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำที่เราไม่เคยพัฒนามาก่อนที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะเราก็สามารถเรียนรู้และเอามาพัฒนาตัวเราเองนะคะมาปรับปรุงแก้ไขตัวเราเองนะคะอันไหนที่มันผิดพลาดไปแล้วเราก็เอามันมาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะปรับปรุงนะคะในปีใหม่ให้ดีขึ้นนะคะการที่เราเรียนรู้พัฒนาตัวเอง มันเป็นการทำให้ตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะคะเพื่อรับสิ่งใหม่ๆนะคะเมื่อไหร่ที่เราทำหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลามันจะทำให้เราไม่จำเจค่ะทุกคนคะมันจะทำให้เราไม่จำเจพอเราเรียนรู้โน่นเรียนรู้นี่เราก็จะรู้เฮ้ยฉันรู้เฮ้ยฉันได้เรียนฉันได้ทำมาแล้วสุดยอดมากเลยเราก็จะรู้ด้วยตัวของเราเองเพราะฉะนั้นชีวิตของเรามันคือการเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุดค่ะทุกคนค่ะเรียนรู้ทุกช่วงวัยของชีวิตนะคะการเรียนรู้พัฒนาตัวเองจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นตลอดเวลาที่เราจะขาดไม่ได้เพื่อสร้างความสุขในชีวิตของเราค่ะและข้อที่3นะคะ เราต้องวางแผนการทำงานใหม่นะคะเราต้องวางแผนการทำงานใหม่ทบทวนข้อผิดพลาด ในปีเก่านะคะไม่ให้เราไปย้อนอดีตแต่ให้เราทบทวนสิ่งที่มันผิดพลาดมาในปีเก่าเพื่อนำไปแก้ไขปรับปรุงในปีต่อไปเฮ้ยเราจะไม่ทำซ้ำอีกถ้าเราผิดพลาดสิ่งนี้มาแล้วเราก็เอามาเป็นบทเรียนเราก็ไม่ต้องไปทำซ้ำอีกนั่นคือการที่เราวางแผน ปรับปรุงงานของเราและก็สร้างเป้าหมายในปีหน้านะคะปีนี้อาจจะฮิตเป้าหมายยังไม่แตกแต่ปีหน้าเป็นปีของเราแน่นอนเราก็ตั้งเป้าหมายใหม่ค่ะตั้งเป้าหมายแล้วเราก็ไปให้ถึงเป้าหมายของเรานะคะทุกปีมันจะต้องเป็นปีของเรานะคะมันจะต้องมีปีไหนที่มันเป็นปีของเราเพราะฉะนั้นอย่าลืมตั้งเป้าหมายถ้าเรามีเป้าหมายในการทำงาน เราก็จะมีเข็มทิศในการเดินหน้านะคะเราก็จะมีเข็มทิศในการเดินทางถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราก็จะเดินสเปะสปะค่ะทุกคนคะแต่ถ้าเรามีเป้าหมายเราก็จะ เหมือนกับมีเข็มทิศนำทางของเราเพื่อให้เรามีจุดมุ่งมั่นไปให้ถึงนะคะเป้าหมายของเราเพราะฉะนั้นนะคะการวางแผนการทำงานใหม่มันเป็นการที่เราแก้ไขนะคะ เรียนรู้สิ่งที่ผ่านมานะคะเป็นข้อผิดพลาดอ๋อนะคะปีหน้าฉันจะไม่ทำแบบนั้นซ้ำอีกฉันจะทำให้มันดีกว่าเดิมและก็นำมาปรับปรุงตัวเราเองค่ะและข้อที่4เลยนะคะ ที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือการคิดดีพูดดีทำดีนะคะการคิดดีพูดดีทำดีเราต้องมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำความดีไม่ว่าจะในทุกกรณีนะคะเรามุ่งมั่นทำความดีนะคะต่อไปนะคะเดินหน้าทำความดีต่อไปนะคะเพราะว่าความดีสิ่งที่เราทำมันจะทำให้เรามีความสุขนะคะถ้าเราตั้งมั่นทำในความดีมันเป็นการยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น ถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีมันเป็นการยกจิตใจยกระดับจิตของเราให้สูงขึ้นนะคะเพื่อให้เรามีความสุขนะคะและเราจะมีพลังในการที่เราจะต่อสู้หรือไม่ว่าปัญหาใดๆจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะปีไหนๆก็แล้วแต่นะคะเราสามารถที่จะมุ่งมั่นนะคะและมีสติในการแก้ไขปัญหาเพราะเรามีพลังเรามีความสุขความสุขจะเป็นตัวไขปัญหาแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าเรานะคะยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นทุกวันนะคะไม่ว่าวันไหนๆนะคะไม่ใช่เฉพาะปีใหม่หรือไม่ใช่เฉพาะวันคริสต์มาสนะคะเราต้องทำดีนะคะเราต้องทำดีทุกวันนะคะการทำดีไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะวันปีใหม่หรือวันคริสต์มาสการทำดีถ้าเราอยากยกระดับจิตใจของเราเราจะต้องทำดีทุกวันตั้งมั่นมุ่งมั่นที่จะทำความดีทุกวันนะคะเดินหน้าทำความดีความดีไม่มีวันตายความดีจะทำให้เรานะคะต่อสู้กับสิ่งต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องคิดดีพูดดีทำดีต่อไปไม่มีข้อแม้ทำจนตายค่ะทุกคนค่ะนะคะข้อสุดท้ายเลยนะคะวันนี้ ข้อสุดท้ายเลยที่เราจะสร้างความสุขแบบง่ายๆนะคะสบายๆให้กับตัวเรานะคะก็คือ ข้อ 5 รู้จักให้อภัย รู้จักให้อภัยค่ะการให้อภัยเป็นการปล่อยวางค่ะทุกคนค่ะและเพื่อยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น การที่เราให้อภัยนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรแต่ รู้ไหมคะว่าการที่เราปล่อยวางหรือการที่เราให้อภัยคนที่เขาเกลียดเราหรือคนที่เขาคิดไม่ดีกับเรา มันเป็นการยกระดับจิตใจเราให้สูงขึ้นเมื่อไหร่ที่เรามีความใจกว้าง เราใจกว้างเรารู้จักให้อภัยนะคะ เราก็จะมีความสุขมันเป็นการปลดโซ่พันธนาการในจิตใจของเราการที่เราให้อภัยคนอื่นไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาจะได้อะไรแต่คนที่ได้คือตัวเราเอง เพราะเราจะมีความสุขเพิ่มขึ้น เราจะไม่ยึดติดเราจะปล่อยวางนะคะและมันจะเป็นการยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นให้พัฒนาขึ้นและตัวเราเองนะคะจะเกิดความสงบสุขร่มเย็นในจิตใจของเราและเราจะมีสติในการทำหน้าที่หรือทำสิ่งต่างๆที่เราต้องการจะทำได้อย่างดีค่ะทุกคนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นการให้อภัยจึงเป็นการ ที่เราสมควรที่จะทำอย่างยิ่งนะคะเราจะไม่เครียดแค้นโกรธแค้นใดๆทั้งสิ้นถ้าเราเก็บความแค้นนะคะมันก็จะเหมือนกับเป็นไฟสุมทรวงในหัวใจเราตลอด ไม่มีการที่เราจะมีความสุขได้ถ้าเราไม่รู้จักให้อภัยเมื่อไหร่นะคะที่เราบางคนนะคะสามีเลิกไปตั้งนานแล้วนะคะเราก็ยังแค้นคิดแค้นเขา7 ปี 8 ปี 10 ปีบางคนตลอดชีวิตไม่ยอมปล่อยทิ้งไปนะคะถ้าเรารู้จักปล่อยวางนะคะให้อภัยเขานะคนเรามันเกิดมามันไม่เหมือนกัน ถ้าเรารู้จักให้อภัยนะคะเราจะมีความสุขเพราะเราได้ปล่อยโซ่ในหัวใจของเรานะคะจิตใจของเรามันก็จะสงบสุขค่ะทุกคนค่ะจิตใจของเราจะสงบสุขร่มเย็น นะคะเราจะมีความสุขและสร้างความสุขของเราขึ้นมาง่ายๆนะคะไม่ยากเลยด้วยการให้อภัยนะคะ5วิธีนะคะที่พี่ยาย่านำมาฝากนี้มันเป็นการสร้างความสุขแบบง่ายๆนะคะเราสามารถทำได้ตลอดนะคะถ้าเรานะคะรู้จักหรือเรียนรู้มันนะคะก็คือ1เลยยิ้มยิ้มบ่อยๆยิ้มบ่อยๆหัวเราะบ่อยๆนะคะยิ้มให้กับทุกคนนะคะไม่ว่าใครจะเกลียดเราหรือไม่ชอบเราเรายิ้ม เป็นการที่ทำให้ตัวเรามีความสุข เพราะเราได้ส่งมิตรภาพไปแล้ว ใครไม่รับก็ช่างเขา เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เราส่งมิตรภาพดีๆออกไปด้วยรอยยิ้มในการทักทาย นั่นก็คือความสุขของเรานะคะ 2 เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการจำเจนะคะ เราเรียนรู้พัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เรานะคะ ถ้าจุดไหนในตัวเรามันมีข้อผิดพลาด มันเป็นจุดด้อยในตัวเรา นำจุดด้อยมาปรับปรุงให้มันเป็นจุดเด่นในตัวเราได้ค่ะทุกคนค่ะนะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง พัฒนาตัวเราเอง ทุกคนเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะคะ และ 3 วางแผนการทำงานใหม่ ทบทวนข้อผิดพลาดในปีเก่านะคะ เพื่อนำไปแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะมันเป็นการปรับปรุงตัวเราเอง เป็นการพัฒนาตัวเราเองเช่นกัน เราต้องตั้งเป้าหมายของปีหน้านะคะ ตั้งเป้าหมายในการทำงานว่าเราต้องทำให้มันดีที่สุดนะคะ พอเราได้เป้าหมายแล้วก็นะคะ เดินหน้าตามเป้าหมายของเรานะคะ เป้าหมาย การตั้งเป้าหมายมันเป็นเข็มทิศนำทางเราในแต่ละปีเพื่อให้เราประสบความสำเร็จ เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมาย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถึงนะมัน 80% 50% อย่างน้อยเราก็ได้เดินตามเป้าหมายนะคะ ปีหน้ามันอาจจะเป็นปีที่เราฮิตเป้าหมายของเราก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะนะคะ และก็ ข้อ 4 เลย คิดดีพูดดีทำดี การที่เราคิดดีพูดดีทำดีให้ทำตลอดชีวิตทำทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มันจะเป็นการยกระดับจิตใจของเราให้มีความสุขให้สูงขึ้นนะคะ ข้อสุดท้ายเลยคือการให้อภัยเป็นการปล่อยวางนะคะ เมื่อไหร่ที่เราให้อภัยมันจะเป็นการยกจิตเราให้สูง และมันจะทำให้จิตใจของเราสงบสุขร่มเย็น และมีสติในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ Merry Christmas ทุกๆคนค่ะพี่ยาย่าขอแบ่งปันสิ่งดีๆ ขอแบ่งปันความสุขให้ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ และขอให้ทุกคนมีเป้าหมาย และสามารถดำเนินตามเป้าหมายของเราได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับวันนี้นะคะ Merry Christmas ค่ะทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ Merry Christmas to everyone. Bye bye. See you.